การเข้าถึงพระสมเด็จแท้แบบง่ายที่สุดสำหรับ ความรู้ ผมจะสอนให้ทุกคนเข้าใจได้ภายใน 3 นาที นาทีแรกคือ 1 การดูแม่พิมพ์ เราจะต้องดูแม่พิมพ์ของพระสมเด็จได้อย่างถูกต้อง เส้นบังคับพิมพ์หรือขอบกระจกหรือเส้นวาสนา อยู่ในแนวจุดไหนบ้าง ทุกคนต้องดูพระเกศ นะครับ พระพักตร์เส้นคอของพระสมเด็จแนวหัวไหล่ ซอกแขนซ้าย ซอกแขนขวานะครับ เส้นแบ่ง ชายจีวร ทุกคนจะต้องเห็นแม่พิมพ์ในลักษณะแบบนี้ ส่วนการเรียนรู้จุดที่ 2 คือผิวธรรมชาติความเก่าของพระนะครับ ผิวเนื้อหาของปลอมแบบนี้สามารถทำเลียนแบบได้หรือไม่ ถ้าทำได้ทำยังไงนะครับ เราจะต้องวิเคราะห์ลงลึกเจาะลึกนะครับ ทีนี้พอเราวิเคราะห์ผิวของพระแล้ววิเคราะห์พิมพ์แล้วเราก็มาวิเคราะห์ เนื้อหาของพระ อันนี้เป็นพระที่ผ่านการใช้นะครับ เพราะนั้นขอบด้านข้างด้านหลังเนี่ยเขาจะต้องมีรอยสึกเป็นธรรมชาติ ซึ่งรอย ตรงนี้นะครับ มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและเนื้อของพระสมเด็จ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อข้างในจะต้องมีลักษณะ สี ขาวออกเหลือง หนึกนุ่มในลักษณะแบบนี้มีเปลือกผิวปรากฏให้เราเห็นมีคราบกรุ ที่ เกิดขึ้นอยู่ภายนอกของพระนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะ ธรรมชาติที่ของปลอมเนี่ยไม่สามารถทำเลียนแบบได้จุด 3 จุดนี้สำคัญนะครับ ถ้าทุกคนรู้หรือเข้าใจเคล็ดลับตรงนี้แล้วนะครับ การเรียนรู้พระสมเด็จเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ สิ่งที่ยากก็คือ ทำไมเซียนพระถึง ไม่บอกความจริงกับเราทั้งหมดหรือไม่รู้ข้อมูลตรงนี้กันแน่ ทุกคนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้ผมสอน อธิบายแค่ 2 นาทีเองนะครับ